ออกรถนิสสัน Almera วันนี้แคมเปญ Motor EXPO จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตั้มจะพาไปรับชมครับ สโปรโมชั่นนิสสัน Almera ตอนนี้นะครับออกรถเพียงเริ่มต้นเพียง 9 บาทเท่านั้นนะครับหรือถ้าลูกค้าสนใจในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะครับจะมีดอกเบี้ย 0% นานถึง 4 ปีให้นะครับสำหรับสเปคของ Almera จะเป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับราคาตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เพียง 549,000 บาทเท่านั้นนะครับพิเศษออกรถกับเซลตั้มณตอนนี้นะครับตั้มฟรีชุดแต่งรอบคันให้นะครับพร้อมเปลี่ยนแม็กแต่งขอบ 15 นิ้วให้เลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเนี่ยเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็ติดต่อเซลตั้มมาเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ